สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนิลิเบอร์สามซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยายกรณ์คนเกิดราศีธนูและลัคนาธนูสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดซับสไครตร์ติดตามปร่งใจกับช่องชาแนของเราด้วยนะครับขอบคุณครับคารดงสนุนโตะสามารถอัละอัดีมาที่นิลิเบอร์สามตรงนั้นด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนีอละอัดีมาถับค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้นะครับเพิ่มให้อีก5วันหลังจากช่วง วันไทยวันไท้ายที่ผมประกาศไปคือ1ึงอ่าไม่ใช่สิ10กุมภาพันธ์ถึง20กุมภาพันธ์ใช่ไหมครับเพิ่มให้อีก5วันคือ21ถึง25อ่ากุมภาพันธ์25กุมภาพันธ์เป็นวันสุดท้ายอัลลาดีมหามคาครูได้ก็จะราคาพิเศษครับแต่ราคาอาจจะไม่ได้เท่ากับช่วงวันไทยนะแต่ว่าก็ยังลดราคาให้อยู่ใครอยากได้ราคาพิเศษในการดูดวงส่วนตัวก็อัลลาดีมหัมคาครูได้ครับมีเวลาไม่ไม่ดานมากนะแค่5วันเท่านั้นก็รีบกันเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยายกรณ์เดือนมีนาคม2568ซึ่งเป็นเดือนที่3ของปีเพิ่แป๊บๆก็เป็นเดือนสุดท้ายของไตรมาสแรกแล้วนะครับเดือนหน้าเมษายนก็จะเป็นการขึ้นไตรมาสที่2เดือนแรกแล้วก็ติดตามกันได้เรื่อยๆเลยครับยาวๆเนาะ,ะคลิปนี้ไม่ได้มาพยายกรณ์ดาวยายนะที่เห็นดาวยายตรงเนี้ยอ่า เป็นคลิปที่แล้วนะเราพยากรณ์ไปแล้วใครยังไม่ได้ฟังย้อนกลับไปฟังได้จะได้เข้าใจแล้วก็เราควรจะติดตามเรบฟังเรื่องของดาวย้ายในแต่ละเดือนไว้พเพราะเนื่องจากว่ามันสําคัญตรงที่เป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างแล้วก็เป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างผลกระทบกับสิ่งต่างๆที่จะมากระทบกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างก็ติดตามได้ในคลิปที่แล้วส่วนคลิปนี้ในเดือนมีนาคมเป็นการพยากรณ์ครอบคลุมชะตาชีวิตของเราทั้งหมด ห้าเรื่องสําคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดก็เรียบเรียงมาพยากรณ์ให้ในคลิปนี้แล้วนะครับก็คือการงานการเงิน,งนความรักสุขภาพโชคลาภแล้วมติดตามและฟังกันเลยครับขอภายในเสียงแหบขึ้นจมูกนิดนึ่งเนาะยังไม่หายอีกเลยนะครับคืออากาศเย็นลงอีกแล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าน่าจะเป็นอากาศหนาวเนี่ยลงมาประทะกับอากาศร้อนนะครับตอนอากาศร้อนประมาณ 3- 4สวันที่แล้วเนี่ยยังยังเสียงดีอยู่นะครับ แต่พอมันอากาศประทะก,กันเกิดฝนเนี่ยก็เริ่มเอาเยะน,น,นะครับงเเอแงอีกแล้วก็คือเป็นภูมิแพ้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมทําดีที่สุดแล้วครับถ้าให้มากกว่านี้คงทำไม่ได้เพราะมันฝืนสังขารตัวเองไม่ได้เนาะนี่คือฝืนสังขารขันตัวเองที่มาทําแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ป่วยอะไรเนาะไม่ต้องไม,ไม,ไม,ไม่ไม่ต้องอดราม,ม่าว่าผมแบบอาจารย์พักเธออะไรเนี่ยไม่ต้องครับเพราะว่าไม่ทําไม่ได้ตังค์ไม่มีเงินกินข้าวแล้วครับเออก็ต้องทำเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าอขอบคุณหลายๆคนที่ใครได้ไหนทนฟังหรืออ,อาจจะไม่ได้ทนแต่รู้สึกเฉยๆอะไรเงี้ก็ขอบคุณมากๆที่ที่ไม่ได้ลำคาญกันเนาะแล้ก็ติดตามกันเรื่อยๆแล้วย,วย,ยอด b s c ส i b e ก็เยอะขึ้นด้วยต้องขอบคุณจริงๆนะครับก็โอเคเดี๋ยวไม่ดราม่ามาก,มาก,มากไปต่อกันดีกว่าเนาะ ทำดีที่สุดแล้วเนาะอ่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจําตัวก่อนคือดาวพฤหัสบดีเนาะดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังโคโจรอยู่ในราศีพฤษภเหมือนเดิมจนกว่าจะถึงเดือนพฤษภาคมนะครับนับเขาดาวถอยหลังเลยเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็เดือนมีนาแล้วนะครับก็เมษาพฤษภาอีก2เดือนเองนะครับนั้นเนี่ยก็ทนอีกนิดนึงนะครับประมาณ60วันนะเอ่อดาวประจําตัวโคโจรอยู่ในเดือนอาไรนะครับ เ,เขาบอกว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภเนีย่ยไม่มีมาตรฐานใ,นใดๆให้กับดาวใช่ไหมครับแต่ว่าคือด้วยธาตุของดาวพฤหัีเนี่ยนะครับมันเป็นธาตุดินในทางทางาักษะพอมาโครจรอยู่ในราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินกลังธาตุดีนเรียกว่าพระธาตุเขาว่าพระาธาตุหมายถึงว่าพระแปลว่ากํำลังจึงหมายถึงว่าดาวพฤหเข้าสู่ตำแหน่งธาตุดินมีกำลังสูงเขาเรียกว่าพระธาตุ นะครับก็คือมีพลังในราศีทัศุดนินั่นเองนะครับจีนามเสีเนี่ยมันเกิดความเข้มแข็งขึ้นแต่อยู่ในเรือออริจึงหมายคำว่าเป็นทุกขลาบได้ทั้งผลเสียและผลดีเอาผลดีก่อนจะได้ทําให้พวกคุณใจชื้นกันบ้างข้อดีของดาวพระเสีที่พระาธาตุก็หมายคาว่าถ้าคุณเป็นดีแต่ดีดีวงเล็บก่อเกิดประโยชน์คําว่าประโยชน์เนี่ยหมายคาว่า1คือการลงทุนเกี่ยวกับการทํางานทำมาหากินนะครับ2คือ เรียกว่าที่อยู่อาศัยเกิดความมั่นคงเกิดความถาวรเกิดขึ้น 3. เกิดอะไรก็ได้ที่เกิดความมั่นคงอ่ะที่ทําให้เกิดความมั่นคงอันนี้คือรายละเอียดแยกย่อยที่ผมดึงไม่ออกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดความมั่นคงตรงเนี้ยถือว่าดีเราให้มันมีอุปสรรคมีปัญหาแล้วก็แก้ไปบุกลุยไปไม่ต้องกลัวเรื่องปัญหาอุปสรรคนะครับเพราะว่าผมว่าปัญหาอุปสรรคมันทาให้เราเติบโต,ตคือไม่มีใครชอบหรอกผมก็ไม่ชอบอุปสรรคปัญหาแต่เราต้องเข้าใจก่อนครับว่า ถ้าเราไม่รู้จักความทุกข์เราจะรู้จักความสุขไหมครับความสุขหน้าตาเป็นยังไงเอ่ยไม่รู้จักเพราะเราไม่รู้จักความทุกข์ไงพอเรารู้จักความทุกข์เออความทุกข์มันเป็นแบบนี้เองแต่พอเราเจอความสุขมันยิ่งสุขมากขึ้นมันจะขยายพองโตอะไรเพราะว่าเรารู้จักความทุกข์เออมันดีกว่าตอนนั้นเนาะเราเคยแบบตอนนั้นมาอะไรเนี้ยครับเออก่อนหน้านี้ที่ผมจะมาอยู่ในจุดนี้ผมก็เคยเจงกระองมาก่อนเนาะก็คือทําธุรกิจการค้าเกี่ยวข้องกับอ,อ,อาหารนะครับกับพี่เขาเรียกว่าไง ร่วมพุดนกับพี่ก็ทําไปแต่ด้วยความที่เราอาจจะแค่แบบเบื่อกับการทํางานในกรงสีเพราะเราเราไม่ชอบงานในกรงสีเราก็เลยแบบว่าเออก็ทําไปแต่มันไม่มีความสุขนะครับแล้วนายได้ไดก็ได้โนอยด้วยดังนั้นเนี่ยก็คือช่วยพ่อช่วยแม่ไปอ่ะพกกูดง่้ยๆแต่พอเราออกมาหยุดคือเราก็แค่อยากออกตรงนั้นน่ะพอมาทางานปุ๊บเราอาจจะยังไม่ได้ตั้งใจพอตั้งใจนะครับไม่ใช่ไม่ตั้งใจและอย่างหนึ่งคือเรียนบริหารธุรกิจมาแต่ว่า ด้วยความที่เราอาจจะไม่มีประสบการณ์นะครับเราก็ทําในสิ่งที่ชอบทําในสิ่งที่ที่คิดว่าเราทําได้ก็ทําไปแต่เราลืมไปว่าหลายๆอย่างธุรกิจไม่ได้ทำง่ายอย่างที่คิดนะครับเพราะว่าคือตามจริงอะผมได้บทเรียนมาเยอะแล้วผมก็เข้าใจเพราะว่าเอาไปผนวกกับการเรียนเพราะเราละเลยนไปเพราะเราแค่อยากทําแล้วก็แค่อยากออกจากตรงจุดนั้นด้วยอยากเปลีป่ยนแปลงครับเราก็เลยทําให้ประสบการณ์น้อยก็เลยทําให้เราแบบไม่เคยขายของมาก่อนด้วยก็เลยทําให้เราอาจจะ จิงกะบงไปก็ทําให้ไม่เป็นไรถือว่าเป็นครูถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงหน่อยเพราะว่ามันก็หมดไปหลายแสนนะครับก็โอเคว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้คือผมมาอยู่ตรงจุดดีได้กล้าพูดกล้าในปกติผมไม่เคยพูดไม่กล้าแบบนี้หรอกครับเป็นคนที่แบบเขินอายเป็นคนที่แบบจะให้เป็นพูดแบบนี้ต่อหน้าคนต่อให้ไม่เห็นหน้าก็เหอะน,นะครับก็ไม่เป็นใจอยู่ดีแต่อันนี้เราทําได้มาถึงขนาดนี้ยเราก็ a m a ซ i n g ตัวเองมากแล้วนะครับก็คือแบบ บอกว่าเลยว่า Amazing เพราะว่าชีวิตผมไม่ได้แบบมาอยู่จุดีได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเราลำบากขี้อายมากๆนะครับคือแค่พูดหน้าชั้นเราก็อายแล้วอะเออเราจะให้มาอยู่แค่แค่เพื่อนเราไม่กี่คนแล้วเป็นคนรู้จักด้วยเราพูดอยู่หน้าชั้นเนี่ยเรายังรู้สึกอายเลยแล้วถ้ามาพูดอยู่ตรงนี้ตอนให้ไม่เห็นหน้าเราก็รู้สึกอายนะแต่ว่ามันเป็นไปด้วยดีได้รวดเร็วมากแล้วก็ออจนจนถึงปัจจุบันนี้เราอาจจะมีพอสวรรในการด้านพูดด้วยเพราะว่าผมได้ดาวพูดเป็นเกษตร อยู่ในลนสีมิถุนทําให้ผมสามารถสื่อสารแล้วก็มีคนสนใจมีคนรู้จักอะไรยเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะก<ม>็คือมาด้านนี้ก็คือถูกทางกับดวงชะตานั่นแหละก็คือการพูดการสื่อสารนะครับอ่ะทานองนี้ทากับเห็นไหมทับตรงกับดวงมันก็เจริญไวผมจับปีแรกเจริญเลยครับลูกเลืองเลยแต่อาจจะถูกเวลาด้วยแหละตอนที่ทํานี่ยังไม่รู้ดวงมากเลยนะครับคือแบบดูเบื้องต้นเรียนไปคําทางไป แล้วก็ศึกษาจากลูกดวงคือผมจะได้ข้อมูลจากลูกดวงมากกว่าที่เรียนมาด้วยซ้าเรียนมาก็หลักหนึ่งก็โอเคก็ต้องเข้าใจต้องมีเรียนแหละถ้าไม่เรียนจะเข้าใจได้ไงแต่พอเข้าใจเสร็จแล้วมันยังไม่มีประสบการณ์อะเผาลาไทายไปไทยมาคอ,อน้นเป็นแบบนี้เอามีดาวอยู่ตรงนี้เป็นอย่างนี้ ศึกษารวบร,รวมมาโอ้มันก็ได้เยอะมันก็เข้าใจเยอะแล้วก็เอามาพูดเป็นพื้นวัฒนธรรมได้เยอะแยะเลยครับทาให้เราเข้าใจหลายๆราศีมากขึ้นแล้วก็พยากรณ์ได้เป็นยับมากขึ้นหลายๆคนก็มาชมมากขึ้นแล้วว่าแบบช่วงนี้มีคนชมเยอะเลยว่าแบบเออแม่นใช่เลยอย่างงี้อย่างงี้งั้นอ่ะก็โอเคแต่ไม่ได้เลงเนาะแต่แค่แค่ดีใจว่าโอเคเรามาถูกทางอย่างน้อยเราก็มีประโยชน์กับใครบ้างอย่างน้อยเราก็ไม่เสียเปล่าอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าคือเรา เราเสพความสําเร็จแต่เราไม่ได้เหลืองอะนะครับเข้าใจไหมเออผมไม่ได้อยากได้ชื่อเสียงเพราะว่าชื่อเสียงมาพร้อมกับเพศภัยผมไม่อยากได้เนาะแต่ผมแค่อยากมีกินมีอยู่มีใช้ก็พอแล้วเนะวาะอรู้จักคนน้อยแต่มีกินรอดไปวันๆก็โอเคแล้วเนาะม่ไม่ได้อยากมีชื่อเสียงอะไรอ่ะต่อไปการงานอ่ะไม่ใช่ขอภัยแนวประจาตัวไปตรงเดือนอีตมันมันจะมีสิ่งที่คุณต้องระวังที่ต้องเกิดขึ้นอันดับแรกนะครับก็คือ เรียกว่าความยุ่งยากกับความวุ่นวายคุณต้องหยุดความยุ่งยากกับวุ่นวายนี้ให้ได้ก่อนถ้าคุณหยุดไม่ได้มันจะไปสเต็ปที่2สเต็ปที่2คืออุปสรรคกับปัญหาหลายคนจะบอกว่าดาวอริคืออุปสรรคปัญหาใช่ไหมครับแต่ผมไม่ได้ตีความว่าอริคืออุปสรรคปัญหาตั้งแต่แรกแต่ผมตีว่าความยุ่งยากกับความวุ่นวายคำว่ายุ่งยากกับวุ่นวายไม่ได้แปลว่าเสียเพราะเสียแปลว่าไม่ได้แต่ว่ายุ่งยากกับวุ่นวายคือได้นะแต่มันต้องไปวุ่นวายกับมัน ได้นะแต่ต้องยุ่งยากกับมันเออแต่ก็ไม่ได้ทำให้เราแบบเออเสียหายซะจนอะไรขนาดนั้นเข้าใจไหมครับแต่เขาอุปสรรคปัญหาอันเนี้ยเสียแล้วนะครับถ้ามันลุกลามไปถึงตัวที่สองเนียมันจะเสียแล้วแล้วถ้าจบปัญหาอุปสรรคไม่ได้จะเกิดตัวที่สามโรคภัยแค่เจ็บนิสินคดีความจะตามมาอรินะครับอันเนี้ยเป็นหลังๆเลยไม่ต้องกลัวให้จบความวุ่นวายกับความยุ่งยากให้ได้ก่อนนะครับถ้าจบความยุ่งยากกับความวุ่นวายเกิด ลงได้ทุกอย่างก็ไม่เกิดละแต่มันจะเกิดแค่ความยุ่งยากกับวุ่นวายยังไงก็ต้องเกิดจำไว้นะครับดวงดาวเข้าเนินเสียคืออริมรณาไม่ได้เรียกวัตถุสถานภพในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยจะหมายถึงว่ามันจะต้องเสียแต่จะเสียน้อย,อยก่อนแต่มันจะลุกลามไปเสียเยอะหรือเปล่าอยู่ที่คุณเนี่ยใช้การกระทําหมายถึงว่าความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทําของเราเนี่ยไปยับยั้งมันให้ได้ถ้าเรายับยั้งมันได้มันก็เหมือนกับไฟที่ยัง ไม่ลามทุง่งเ,เราเอาน้ำไปดับมันได้ทันอาจบเชื้อเพลิงไม,ไม่ต่อยอดแต่ถ้าเผื่อเราดับมันไม่ทันมันจะเป็นไฟลามทุง่งมันก็จะเกิดเรื่องใหญ่โตขึ้นมาเลยเข้าใจหรือยังเนนั้นเนี่ยปัญหาอุบัติศั์ทุกอย่างต้องเกิดในชีวิตมนุษย์เราเป็นเรื่องปกติเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดต้องเกิดทุกเพราะพระพุทธองค์บอกว่าต้องดับขันเพื่อให้ไม่เกิดรูปพอไม่เกิดรูปไม่เกิดนามก็จะไม่เกิดทุก ในนั้นก็คือการหลุดพ้นนิพพานแต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เชิญชวนให้ทุกคนไปนิพพานแต่แค่เล่าให้ฟังว่าถ้าเรายังเลือกที่จะเวียนว่ายตายเกิดหลายคนไม่อยากจะไปนิพพานเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่ามันต้องแลกมาด้วยความทุกข์กับความสุขมาของคู่กันไม่มีสิ่งใดที่ทุกร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีสิ่งใดที่ทุก ร้อยเปอร์เซ็นต์สุขกับทุกมันจะปะปนกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะเรายังมีดาวสุขและดาวเสาร์ในดวงชะตากันทุกคนเมื่อเวียนว่ายแต่เกิดขึ้นมาก็มีดวงชะตาเนาะไอต้องเข้าใจการไม่เกิดก็จะไม่มีดวงชะตานะครับก็จะไม่ทุกไม่รอนเนาะ,ะในเมื่อเราเกิดมาแล้วเราก็ต้องยอมรับสิ่งนี้ซึ่งเป็นกฎเหล็กที่เราไม่มีวันไม่มีใครที่จะละมันได้และก็ถ้าพระพุทธองค์ก่อนที่จะปรินิพานไปหลุดพ้นดับขันไปเนี่ย ก็ยังต้องเวียนว่ายแต่เกิดเช่นเดียวกัน้อยอ่าสิบชาติที่เรารู้จกักอานิทานชาดกทศชาตินะครับเออนั่นแหละสิบชาติที่ท่านต้องเกิดก่อนที่จะมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถานเนี่ยครับแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ด้วยว่าอ่ะในเมื่อเราเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้คิดจะหุดพ้นก็ต้องเจออีก้อยชาติพันชาติเป็นเรื่องปกตินะครับอ่ะต่อไป แต่จำมงจำไว้อย่างหนึ่งนะผมผมอยากเตือนสติทุกคนว่าการุณาทําชาติดีให้ดีกว่าชาติที่แล้วเพราะชาติหน้าจะได้สบายขึ้นนะครับถ้าชาตินี้ทาแย่กว่าชาติที่แล้วติมตัวเลยดิ่งลงเหิวคืออนาคตไปหยุดอยู่ที่นรกอเวจีขั้นสูงสุดนะครับเพราะว่าคนเราอ่ะมันจะเพอไดไหลไปกับสิ่งต่างๆแล้วมันก็จะลงไปอบายภูมิตลอดดังนั้นเนี่ยกรยุณาทําตัวแล้วก็ ให้มันอยู่ในศีลธรรมให้มากที่สุดแล้วมันจะพัฒนาไปข้างหน้าอย่างน้อยชาติหน้าเรามีบุญในใน,ในชาติเนี้ไปในชาติหน้ามันจะได้ตั้งตัวได้ไหวตั้งตัวได้ดีกรุณา คิดถึงหลักคําสอนไว้ด้วยอย่าละเลยหลักคําสอนถึงเราจะไม่หลุดพ้นก็เถอะแต่เราพยายามอยู่ในหลักคําสอนและน้อมนาคําพุทธองค์เนี่ยเข้ามาใส่ใจให้มากเราอยากคิดว่าโอ้มันเป็นเรื่องบวชเรื่องของนักบวชเป็นเรื่องของพวกพระพวกของการหลุดพ้นเราอยากคิดอย่างนั้นครับเพราะถ้าเราไม่มีตรงนี้ยึดเกาะจิตใจอี่ยขนาดตัวผมที่ว่านร่วบางทีผมยังเผลอไผไปเลยแล้วถ้าพวกคุณไม่เอาพวกเนี่ยมาใส่ใจอะแล้วมันจะไม่เผลอไผไปกว่านี้เหรอครับ อนาคตข้างหน้าเต็มตัวพบเดลฉาาันไอ้ไม่ได้ด่าใครนะแต่หมายถึงว่าถ้าคุณยังระลึกไม่ได้กันยังคิดไม่ได้กันในเรื่องของหลักธรรมนะครับเราจะต้องอคืออย่างน้อยสุดนะชาติหน้าเดลฉา,านแล้วถ้าเผื่อมันยังไหลไปต่อเรื่อยๆอ่ะโอ้โหเต็มตัวเลยนระกกระพุมรอรับเราอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็พยายามยึดหลักคําสอนของศาสนาไว้เพื่อคือมนุษย์เราอะ่ะมันคว้ง มันเหมือนกับเราอะพายเรืออยู่กลางมหาสมทุทรเรารู้สึกควยมากเลยถ้าเราไม่มีคําสอนอะไรที่ยึดเนี่ยมันก็เหมือนกับเราจมหนาไม่มีขอนไม้ครับอย่างน้อยเราเอาขอนไม้นะั่น่ะเป็นที่พึ่งเราก็ยังรอดผลให้เราไม่จมไม่ตายเนาะยังหรือไม่ตกอบับายภูมิดังนั้นเนี่ยเราพยายามมีขอนไม้น้อยๆเนี่ยที่ถ้าเราจะไม่หลุดผลน่ะนะเราพยายามมีขอนไม้น้อยๆเนียน่ยทาให้ชา้ินหน้า มีชีวิตต่อไปเพื่ออยู่ชัติหน้าต่อไปเรื่อยๆเนอะอ่ะเป็นลักษณะนี้ฝากไว้ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวประจำตัวจะเกิดมาดึกตอยู่คือความวุ่นวายปัญหาจะเกิดขึ้นโดยกะทันหันดังนั้นเนี่ยมีคือคือนี่ครับตะนุเนี่ยพอวิ่งหาเรือนอริจะหมายถึงการหาเรื่องใส่ตัวไม่ได้ด่าใครนะทุกอย่างไม่ใช่คือผมไม่ได้จําเป็นต้องมาเด็บเดมใครเขาจะปัเออแต่ผมมอแค่จั ทายตามดวงดาวว่าตนุวิ่งก็หาอริไม่ใช่อริวิ่งหาตนุถ้าอริวิ่งหาตนุแปลว่าปัญหาวิ่งหาตัวเราแต่อันนี้เราวิ่งหาปัญหาเรียกว่าหาเรื่องใส่ตัวเนาะอ่ะอันนี้เราแปลตามนี้นะครับอันนี้คือกับปั้นทุบดินเลยนะต่อไปเราไปดูตัวแรกในเดือนมีนาคมคือการงานการงานเปิดดาวพุธไป็นโคจรอยู่ในราศีมีนาที่1นึงถึงสิบมีนาคมพอ16บมีนาคมย้ายเข้าสู่ราศีกุม 16มีนาคม68ใช่ไหมครับพักพักแปลว่าไทยหลังจากราศีมีเข้าสู่ราศีกุมเนี่ย16มีนาคมเป็นต้นไปจนถึง31มีนาคมในเดือนนี้เลยดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวพุดธถอยพุธอยู่ในเดือนสาชะพุธเนี่ยมันตรงกับความหมายของสาชะมีความหมายเดียวกันคือการพูดการเจราจาการสื่อสารการเข้าสังคมการเซ็น,นสัญญาเมื่อโคนจรถอยหลังแปลว่าราชาติดขัดวุ่นวายแต่ไม่ได้เสียแค่ติดขัดราชาวุ่นวายรอคอยนะครับ พออย่างเช่นใครขอวีซ่าอรอไปก่อนใครกําลังสมัครเงินรอผลรอไปก่อนใครรอคําตอบไปจีบสาวจีบแล้วแล้วแฟนขออ่าเขาเรียกไรสาวขอคิดดูก่อนยังตอบไม่ได้อ่ะก็ก็รอไปก่อนนะครับไม่ได้แปลว่าไม่ได้นะครับได้เพราะว่าดาวพุธเจอกรบาสาวยังเป็นดาวคู่ วางแผนโครงการระยะยาวแล้วก็เป็นดาวคู่สมพลด้วยดังนั้นจึงเป็นในทางที่ดีแต่กรุณาวางแผนก่อนจะพูดนิดหนึ่งนะวางแผนก่อนจะสื่อสารนิดนึงแล้วเราจะสื่อสารได้ถูกต้องตรงประเด็นและเขาจะเข้าใจไม่งั้นงงกันครับไก่ตาแตกเพราะอะไรครับดาวตะนุเป็นกลุ่มดาวมฤตยูมีอาจารย์ท่านหนึ่งได้สอนไว้ว่าดาวมฤตยูวิถทาย,ยากนะเพราะไม่มีเจ้าเรือนไม่รู้ที่มาสาเหตุข,ของมันคืออะไรเนี่ยปัญหาภาษาเกิดขึ้นโดยฉับพันเนี่ยไม่รู้หรอกมาจากอะไร แต่อยู่ๆมันก็เกิดนะครับดังนั้นเนี่ยกรุณาทำตอมทำความเข้าใจเตรียมพร้อมไว้เลยเขาเรียกว่าวางแผนโครงการเอาไว้ก่อนจะทําอะไรเราจะเดินกรุณายุบหนอพองหนอตามการเดินจงกรมครับหมายคือว่ารู้สติไปกับเท้าว่าเราเหยียบลงไปเนี่ยเราเหยียบอะไรอยู่มันเป็นโคลนเป็นตมเป็นดินเป็นทรายการุณาทําความเข้าใจและมองมันด้วยว่ามันคืออะไรอันนี้คือเปรียบเทียบนะครับอันนี้คือการอ,อนุมานให้ฟัง ถ้าเรารู้ว่าเราเหยียบอะไรมันจะมัน่นคงแต่ถ้าเราเหยียบลงไปในทรายเราจะรู้ว่าอ๋อมันอาจจะเ e อียนเองได้นะเราอาจจะเซะได้นะเราอาจจะลมได้นะอะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับเอออันนี้คือการเปรียบเทียบดังนั้นเนี่ยกระน,นาบเวลาจะเดินจะทําอะไรเนีย่ยอยู่ในความเสี่ยงเด็ดขาดพอมเาเล็กตะยู่และอริคือความเสีย่ยงยิ่งเสี่ยงม,มากยิ่งหายนะมากยิ่งเสี่ยงน้อยยิ่งทําให้เราไม่มีปัญหาเท่านั้นนะครับทีนี้เรื่องของอการงานก็คือ พอมันถอยหลังลงมาในในสาชาก็คือวางแผนก่อนนะก่อนจะสื่อสารและทุกอย่างจะเป็นไปตามแผนอย่างน้อยแก้ไขได้ทันนั่นเองนะครับต่อไปเรื่องของการเงินการเงินเป็นดาวเสาไปตกเลนสาชากลุ่มกับดาวการเงินดาวรา,วา,วาวพุทธเมื่อกี้ที่มันถอยหลังก็แปลว่าได้นะแล้วมีดาวสุภะเนี่ยคือดาวเกิ2ยีิมีนาคมเนี่ยเลงมาก็คือได้จากคนช่วยเหลือแต่อาจจะต้องล่าช้าหน่อยดนึงอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงก็ต้องทําใจนะครับแต่ก็ได้นะ ส่วนเรื่องของความรักดาวองคารก็มาถอยหลังในเดือนคู่แล้วเดือนคู่ก็ไปถอยหลังในเดือนสาชาแปลว่าการบอก,กรักกันสื่อสารกันตอบตกลงเซเยสกันขอแต่งงานอะไรใดเลือดก่อนยังไม่มีผลตอนนี้แต่เป็น,นที่ในทิศทางที่ดีครับแต่แค่อาจจะต้องรอคอยนิดหนึ่งประกอบประจบเหมาะที่ดาวคารมาจากเดือนวิณานด้วยที่มาจากเดือนคู่เนี่ยมัอยู่ในเดือนคู่เนี่ยแปลว่าคู่อาจจะมีความลับทําให เ้าจะยากนิดหนึ่งสื่อสารกันเขาไม่ค่อยเข้าใจสื่อสารกันงงครับคนละคนแล้วพูดเรื่องหนึ่งไปอีกเรื่องหนึ่งไม่ตรงประเด็น,นเออทำดอกเนี้ยก็อาจจะงงนิดหนึ่งนะครับต่อไปเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็คือดาวจันท์เป็นขุมทรัพย์ถือว่าโอเคไม่มีอะไรมากในปีนี้เรื่อยๆนะครับอาจจะมีป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เรื่องใหญ่หรือไม่ใหญ่การงาไปดูในพื้นดวงครับมันจะบอกเราได้แต่ตรงน,นี้บอกอะไรไม่ได้หรอกบอกได้แค่ว่าโอเค พอรับรื่นนะครับมายว่าป่วยก็ป่วยไม่มากแต่ก็ยังคือการป่วยเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะอย่าคิดมากลมฟ้าอากาศเปลี่ยนแปลงก็ต้องป่วยเป็นเรื่องปกติโควิดมามีใครไม่ป่วยครับเออก็ติดกันแทบจะทุกคนนั่นแหละเนาะก็เป็นเรื่องปกตินะครับอัน้เราก็ต้องเข้าใจว่าอยู่สถานการณ์โดยรวมด้วยสุดท้ายคือโชคอลาภโชคลาภของเราก็คือดาวศุกร์ไปโคจรถอยหลังอยู่ในพันธุ์ถอยหลังกันแทบจะท,ทุกดวงเนี่ยก็แปลว่าราช้าอีกแล้ว บางคนเนี่ยจะได้ขายบ้านนะแต่รอคอยไปก่อนอีกอย่างหนึงระวังเรื่องชื่อเสียงคืออย่าโลภโลภมากก็ชื่อเสียงมีมากก็ทําให้เกิดผลเสียมีคนจ้องทำร้ายเรารับหลังอะไรทำดงนี้ต้องระมัระวังด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ติดตามเพื่อจารช่องชาแนลของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ